ทุกคนวันนี้มารีวิววิธีใช้แปรงรูดขนสัตว์ยี่ห้อ Money Pet Shop กันค่ะ จะเห็นได้ว่าฝุ่นขนและก็เส้นผมเนี่ยรวมตัวกันเป็นกระจุกเลย เก็บขนได้เยอะมากจริงๆค่ะคือฝุ่นจากบริเวณพรม แล้วก็เบาะนอนของน้องหมานะคะ จะเป็นผ้าห่มหมอนที่นอน เบาะโซฟา พรม ก็สามารถรูดได้หมดเลยค่ะ รวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันค่ะ แบบแรกคือการรูดไปทางเดียวกัน เหมาะกับการรูดพรม โซฟา เสื้อผ้าค่ะ รูดแบบนี้ฝุ่นจะยังไม่ได้เข้าไปในที่ช่องเก็บฝุ่นนะคะ เพื่อนๆจะต้องจับแถบสีเทาปัดขึ้นลงไปมาตามวิดีโอเลยค่ะ ฝุ่นถึงจะเก็บเข้าไปข้างในนะคะ แบบที่ 2 เหมาะมากกับการรูดที่นอน เบาะรองนอน หมอน ผ้าห่มค่ะ สามารถรูดขึ้นลงไปมาได้เลย ฝุ่นจะเก็บเข้าไปในช่องเก็บฝุ่นโดยอัตโนมัติค่ะ ดูสิคะ ฝุ่นที่มองไม่เห็นอยู่เต็มเลย
ของร้านใครคะ CEO Money
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจสั่งซื้อทักมาหาเพจได้เลยค่ะ หรือพิมพ์สนใจไว้ใต้โพสต์เดี๋ยวทางแอดมินจะติดต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย